สวัสดีค่ะ วิชา BK 442 การตลาดเชิงวิเคราะห์ วันนี้เราก็จะมาสอนการทำ Excel การทำตารางแสดงจำนวนนับสินค้าคงเหลือ ซึ่งกิจการของเรานะคะ เราจะเลือกเป็นการขายของชำในร้านสะดวกซื้อทั่วไปค่ะ โดยข้อมูลต่างๆ ไว้ในคอลัมน์ของเรา ทีนี้จะเห็นได้ว่าแต่ละคอลัมน์มันดูค่อนข้างยากนะคะ และมันอาจจะทำให้ทุกคนดูไม่น่าสนใจค่ะ อาจจะทำให้เกิดข้อผิดพลาดนะคะ เนื่องจากตัวหนังสือค่อนข้างอ่านยาก เราจะคัดลอกข้อมูลของเราทั้งหมดนะคะ ไปวางอีกหน้าหนึ่งค่ะ เราก็จะทำการขยายช่องนะคะ จะทำการเรียงข้อมูลของเรานะคะ จากน้อยไปมากค่ะ เพื่อที่เราจะดูง่ายขึ้นค่ะ ของเราก็เรียงตามรหัสสินค้าแล้วนะคะ แล้วก็เราก็จะทำการขยายช่องนะคะแรกของเรานะคะก็จะเป็นรหัสสินค้านะคะ ช่องที่ 2 ก็คือจะเป็นชื่อของสินค้านะคะ ช่องที่ 3 นะคะ คือช่อง C ก็คือจะเป็นประเภทของสินค้าค่ะ ต่อไปช่อง D นะคะ ก็จะเป็นโซนเก็บค่ะจำนวนราคาต่อหน่วยยอดรวม ช่องสุดท้ายก็จะเป็นสถานะการสั่งซื้อค่ะ ตรงจำนวนเราก็จะเปลี่ยนเป็น unit ค่ะ เปลี่ยนชื่อนะคะ เพราะเราจะเอาจำนวนคูณกับราคาต่อหน่วยค่ะ ตรงยอดรวมนะคะ เปลี่ยนให้เป็น unit แล้วก็จะกด Enter ต่อไปช่อง F นะคะ เราก็จะเปลี่ยนเป็น price ค่ะ แล้วก็กด Enter ค่ะ ไปช่องยอดรวมนะคะ ยอดรวมเราก็จะเปลี่ยนให้เป็นคำว่า total นะคะ เป็นส่วนที่ทำให้ง่ายต่อการเช็คนะคะ แล้วก็ total เสร็จนะคะ เราก็จะกด Enter ค่ะ ช่องยอดรวมนะคะ เราก็จะทำการคูณกันค่ะ กดเท่ากับนะคะ แล้วก็เอาจำนวนคูณด้วยราคาต่อหน่วยค่ะ แล้วก็กด Enter นะคะ ว่ายอดรวมของเราจะขึ้นมานะคะ แล้วก็เราก็ลากลงไปค่ะ กดลากลงไปนะคะ ก็จะรวมให้ทุกช่องเลยนะคะ ยอดรวมของเรามีทุกช่องแล้วนะคะ ต่อไปช่องสุดท้ายนะคะ ฐานะการสั่งซื้อ เราจะพูดถึงจำนวนหน่วยสินค้าของเราในแต่ละรายการค่ะ จะตั้งเงื่อนไขยังไงในจำนวนที่เท่าไหร่ในการสั่งซื้อ สมมติให้จำนวนหน่วยที่น้อยกว่า 5 ค่ะ เป็นสูตร if โดยพิมพ์เท่ากับ if จากนั้นให้คลิกที่จำนวนหน่วยแล้วก็พิมพ์น้อยกว่าหรือเท่ากับ ก็เป็นเลขที่กำหนดไว้ของเราก็คือเป็น 5 นะคะ นั้นพิมพ์คอมมาเครื่องหมายคำพูด เราจะใช้คำว่าสั่งซื้อ แล้วใช้เครื่องหมายคำพูด ด้วยคอมมาและใส่เครื่องหมายคำพูด เครื่องหมายคำพูดอีกหนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ตามด้วยวงเล็บปิด ขึ้นมาแบบนี้ เราก็จะลากลงมานะคะ ก็จะขึ้นคำว่าสั่งซื้อค่ะ เราจะสามารถรู้ว่าสินค้าไหนที่ต้องทำการสั่งซื้อใหม่ในแต่ละงวด มาการจัดลำดับสินค้าที่ 5 ลำดับไปโดยคลิกคอลัมน์ราคาต่อหน่วย เราจะเลือกที่การจัดรูปแบบตามเงื่อนไขนะคะ คลิกกดอันดับแรก เราจะเลือกรายการ 10 อันดับแรกนะคะ ถ้าเราจะเลือกอย่างอื่นเราก็คือพิมพ์ตัวเลขตามที่เราต้องการได้เลยค่ะ ตกลงนะคะ เราก็จะได้ 10 อันดับแรกที่มีราคาสูงที่สุดค่ะ หวังว่าเพื่อนๆจะนำข้อมูลที่ได้ไปประยุกต์และปรับใช้กันได้นะคะ กลุ่มของเราก็ขอจบการทำ Excel เพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณค่ะ จัดทำโดยนางสาวฟัตลีนา ยูโซ นางสาววนิพา คำผา นักศึกษาชั้นปีที่ 3 มหาวิทยาลัยหอการค้าไทย คณะบริหารธุรกิจ สาขาวิชาการตลาด ขอบคุณค่ะ